เมื่อเข้าช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ อย่าลืมกดที่ playlist และสามารถเลือกรับชมรายการต่างๆ ตามหัวข้อได้เลยครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ กับรายการเปิดดาวรู้ทันดวง ทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ ในเทปนี้นะครับก็จะเป็นการดูดวงประจำเดือนตุลาคม 2563 ในเดือนตุลาคมนี้นะครับ เรียกว่าเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแปลงอย่างไร มีดาวใหญ่ถึง 3 ดวงนะครับ ที่เรียกว่ามีการเดินหน้านะครับ เข้าที่เข้าทางอย่างเต็มกำลังแล้วนะครับ เช่น มีดาวพระราหูนะครับ ได้ย้ายราศีเรียบร้อยแล้ว จากเดิมที่อยู่ราศีเมถุนนะครับ ตอนนี้ได้ย้ายราศีไปอยู่ที่พฤษภเรียบร้อยตั้งแต่วันที่ 10 กันยานะครับ และในเดือนตุลานี้เรียกว่าดาวก็เดินเข้าที่เข้าทางเรียบร้อย ก็จะส่งผลส่งกำลังกันอย่างมากมาย แล้วยังมีดาวพระเสาร์นะครับ ที่เดินหน้าอย่างเต็มกำลัง รวมไปถึงดาวพระพฤหัสที่เดินหน้าอย่างเต็มกำลังเช่นกันนะครับ ฉะนั้นในเดือนตุลาเนี่ย จะเป็นการเปลี่ยนแปลงนะครับ เรียกว่าเป็นวงรอบแห่งกรรมนะวงรอบแห่งกรรมเลยนะครับ ฉะนั้นเมื่อมันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ บางคน โล่งเลย สบายใจเลยนะครับ เปลี่ยนแปลงแล้ว พ้นเคราะห์แล้วนะพ้นความทุกข์ต่างๆ ความโศกเศร้า ไม่สบายกายไม่สบายใจพ้นแล้ว แต่บางคนนะครับ เรียกว่าเป็นจุดเริ่มนะครับ ของความเหนื่อยใจของความทุกข์ใจนะครับ อันนี้มันเป็นวงรอบแห่งกรรม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านที่เข้ามาชมในรายการนะครับ อย่าเพิ่งคิดมาก เนื่องจากว่าอย่างที่ผมบอกไปว่า การดูประจำเดือนนี้ เป็นการดูดาวจรนะครับ ดาวจรคือดาวที่เคลื่อนที่อยู่บนท้องฟ้า ยังไม่ใช่ดาวในชะตากำเนิดของแต่ละท่านนะครับ ดาวในชะตากำเนิดเนี่ยวันที่เราจุติเกิดขึ้นมา มันจะมีดวงดาวที่วางอยู่ในตำแหน่งต่างๆ แต่ละจักรราศีเนี่ยนะครับ แต่ละราศีเนี่ยอยู่อย่างนั้น ฉะนั้นการแปลความเนี่ยสิ่งที่ผมมาทำเทปรายเดือนให้เนี่ยเป็นภาพรวมนะครับ ภาพรวมที่เรียกว่าเป็นดาวจรที่เคลื่อนที่อยู่บนท้องฟ้า ถ้าใครที่มีดาวในชะตากำเนิดนะครับไปตรงกับดาวบนท้องฟ้ามันก็จะมีความใกล้เคียงนะแต่ถ้าใครที่บางคนนะผมบอกว่า ดีแล้วแต่ปรากฏว่าเอ๊ะไม่ดีเลยอย่างนี้ดาวในชะตากำเนิดนะครับ มีดาวบาปเคราะห์มาส่งกำลังมารับกันอะไรเงี้ยมันก็ต้องมาดูดาวในชะตากำเนิดว่าเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ก็ต้องดูในดวงส่วนตัวนะครับถึงจะรู้ว่าดาวชะตากำเนิดเป็นอย่างไรบ้างส่วนท่านที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมรายการของผมนะครับผมแนะนำอย่างนี้ ทั้งแฟนรายการที่เข้ามาเป็นประจำอยู่แล้วและท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับในเดือนตุลาคมนี้ผมก็จะถือโอกาสตรงนี้นะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงก็จะมาถ่ายทอดมาสื่อสารกันมากขึ้นใครที่เพิ่งเข้ามาชมนะฮะให้ไปกดที่ playlist นะครับรายการในช่องของผมเนี่ยจะแบ่งเป็นหมวดหมู่เอาไว้ให้นะครับถ้าไปกดที่ playlist แล้วท่านก็เลือกดูได้เลยถ้ากลุ่มดวงนะครับกลุ่มดวงก็จะมีดวงรายเดือนก็คือคลิปที่ท่านชมอยู่อย่างนี้นะครับดวงรายเดือนจะมีดวงรายเดือนมีดวงรายสัปดาห์นะครับมีการปรับดวงเสริมชะตาประจำเดือนอะไรอย่างนี้นี่คือกลุ่มดวง กลุ่มโชคลาภก็มีใครที่ชอบเรื่องโชคลาภนะครับท่านสามารถเลือก playlist ที่มีวิเคราะห์ดวงดาวดวงดาวเขย่าโชคทำนายฝันอย่างเงี้ยครับท่านก็ไปดูในกลุ่มโชคลาภได้นะครับส่วนท่านใดที่บอกว่าอยากจะดูดวงฟรีผมก็มีดูดวงฟรีนะครับใน playlist ก็คือคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะนะครับผมไลฟ์ทุกวันศุกร์และวันเสาร์ตรงนี้ก็ต้องขออภัยที่ผมต้องไลฟ์ในเวลาที่ผมสะดวกคือเป็นวันศุกร์ช่วง 4 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็นนะครับแล้วก็เป็นวันเสาร์ 10 โมงถึงเที่ยง ใครที่อยากจะดูดวงฟรีท่านไปลงทะเบียนในวันเสาร์นะครับเริ่ม 10 โมงให้ลงทะเบียนถึง 11 โมงเท่านั้นนะครับแล้วผมจะดูดวงให้ฟรีเลยนะดูเหมือนกับที่ผมดูส่วนตัวอย่างนี้เลยนะครับฉะนั้นใครที่ไม่มีทุนทรัพย์ท่านไปลงทะเบียนดูฟรีได้และก็มีข่าวประชาสัมพันธ์นะครับเนื่องจากว่ามีหลายท่านที่ติดตามผมมานานแต่ไม่ทราบข่าวเลยนะครับผมเองเนี่ยมีครูนะครับเรียกว่าเป็นบรมครูที่ประสิทธิ์วิชาต่างๆให้กับผมนะครับผมได้เปิดสถาบันพลังพุทธานุภาพสำนักพุทธาจารย์บรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับเปิดไปในวันที่ 28 สิงหาคม 2563 นี้นะครับที่สถาบันพลังพุทธานุภาพเนี่ยนะครับก็เรียกว่าเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับจากถ้ำวัวแดงเลยนะครับโดยมีบรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรเนี่ยเป็นพระอาจารย์ใหญ่นะครับแล้วก็มีพระอาจารย์พินทุมหาปัญโยเนี่ยเป็นพระอาจารย์ผู้ดูแลถ้ำวัวแดงนะครับได้จัดทำหลักสูตรในเรื่องของธรรมะปฏิบัติแล้วก็ได้มอบหมายให้ผมเนี่ยถ่ายทอดนะครับฝึกฝนปฏิบัติให้กับผู้ที่สนใจทั่วไปนะครับใครที่มีความทุกข์ใจ ใครที่มีความไม่สบายกายไม่สบายใจท่านสามารถที่จะเข้ามาที่สถาบันนะครับมากราบสักการะบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดรเป็นบรมครูของผมนะครับแล้วท่านก็ขอพรนะครับบรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรรวมไปถึงมาเรียนรู้ธรรมะ มาฝึกฝนการปฏิบัติธรรมนะท่านสามารถเข้าไปที่ playlist ในช่องนะครับแล้วก็ดูในหมวดหมู่นะธรรมะปฏิบัติหรือหมวดสถาบันพลังพุทธานุภาพก็จะมีข้อมูลนะครับการปฏิบัติธรรมบทสวดมนต์มนต์คาถาตารางบรรยายธรรมต่างๆท่านสามารถเข้ามารับชมได้นะครับ ท่านใดที่มีความทุกข์กายทุกข์ใจนะครับผมอยากจะแนะนำให้ท่านเนี่ยได้ขอพรนะครับจากบรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับบางท่านไม่เคยได้ยินชื่อบางท่านเพิ่งเข้ามาติดตามรายการของผมนะครับอาจจะเพิ่งเคยได้ยินชื่อหลวงปู่เทพโลกอุดรผมอยากจะอธิบายนะครับให้เข้าใจถึงว่าท่านมีคุณูปการอย่างไรและมีความสำคัญอย่างไร หลวงปู่เทพโลกอุดรเนี่ยนะครับท่านเป็นพระในคณะพระธรรมทูตนะครับที่เดินทางมาจากประเทศอินเดียเลยในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชนะครับได้มาเผยแผ่พระพุทธศาสนานะครับในดินแดนสุวรรณภูมินะครับโดยที่ท่านมาเป็นคณะนะครับคณะของหลวงปู่เทพโลกอุดรเนี่ยอยู่ในสายที่8ท่านก็ได้นำพระพุทธศาสนานะครับมาเผยแผ่ทำให้พวกเราเนี่ยได้เข้าใจข้อธรรมได้รู้ถึงพระพุทธศาสนาได้รู้ถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าที่พวกเราทุกคนนะครับได้นับถือศาสนาพุทธกันซึ่งตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นสิ่งที่ท่านได้สร้างคุณูปการเอาไว้อย่างมากนะครับแล้วหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับท่านเป็นพระอรหันต์ที่ทรงอภิญญานะครับสำเร็จวิชา3แล้วก็มีปฏิสัมภิทาญาณนะครับหลายท่านนะครับที่เคารพศรัทธาได้มากราบสักการะบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับเรียกว่าได้รับพรอันประเสริฐประสบความสำเร็จนะครับบางท่านทุกข์ใจบางท่านเป็นโรคร้ายนะครับก็สามารถหายได้อย่างน่าอัศจรรย์ตรงนี้ผมก็ฝากเอาไว้ให้ท่านที่มีความทุกข์กายหรือทุกข์ใจนะครับ ลองขอพรนะครับสักการะบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดรแล้วท่านก็จะสมปรารถนานะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่มีความกังวลใจผมแนะนำรายการน้องใหม่นะครับก็คือปรับดวงเสริมชะตาประจำเดือนนะครับท่านสักการะบูชาหลวงปู่เทพแล้วท่านมาดูรายการนี้ ว่าจะเสริมดวงชะตาแต่ละเดือนยังไงให้ขึ้นแบบไม่มีตกนะครับจะบอกวิธีปรับดวงเสริมชะตานะครับให้กับทุกลัคนาราศีเลยท่านที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมนะครับให้ดูตอนท้ายของคลิปนี้นะครับดวงประจำเดือนตุลา2563นี้นะครับเรียกว่าเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงนะโดยเฉพาะนะครับดวงเมืองเองเนี่ย ดาวประจำตัวของดวงเมืองก็คือพังคารพังคารเรียกว่าจะมีการ ถอยหลังนะครับเดินถอยหลังแล้วก็ข้ามราศีไปอยู่ในภพวินาศนะครับฉะนั้นพวกเราทุกคนอยู่ในดวงเมืองพอพวกเราทุกคนอยู่ในดวงเมืองเนี่ยมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับที่ส่งผลกระทบถึงตัวเราได้แต่ถ้าดวงในชะตากำเนิดนะครับของแต่ละคนมีดาวส่งกำลังที่ดีมันก็จะรอดพ้นได้นะครับอย่างตัวผมเองเนี่ย สมัยปี54นะครับน้ำท่วมเนี่ยบ้านผมน้ำท่วมแบบ2เมตรเลยนะครับชั้นล่างนี่เสียหายหมด แต่ดาวในชะตากำเนิดของผมยังมีความแข็งแกร่ง เราก็จะรู้วิธีปรับแก้ไขรู้วิธีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เรียกว่าไม่กระทบเลยนะครับเพราะในเดือนตุลานี้ดาวพระอาทิตย์นะครับก็จะมีการย้ายราศี มาเล็งกับมฤตยูที่ดวงเมืองด้วยฉะนั้นมันก็จะมีความวุ่นวายนะครับหลายๆเรื่องเรียกว่าเดือนตุลาเนี้ย ท่านต้องตั้งรับนะต้องตั้งรับมีศีลมีธรรม แล้วตั้งรับการเปลี่ยนแปลงนะครับเดี๋ยวรายละเอียดของดวงประจำเดือนจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ลัคนาสถิตตุลประจำเดือนตุลาคม 2563 นะครับ ลักษณะนิสัยของชาวลัคนาสถิตตุลเนี่ยนะครับเรียกว่าเป็นคนที่ฉลาด มีปฏิภาณไหวพริบที่ดีนะครับแล้วก็มีไอเดียไหลลื่นไอเดีย เยอะแยะไปหมดเลย ช่างพูดได้ช่างเจรจาคล่องแคล่วว่องไวนะครับและเป็นคนที่รักความยุติธรรมไม่ชอบเอาเปรียบใครแล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบเป็นคนที่มักจะเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะรักความเป็นระเบียบเรียบร้อยแต่ก็ยังมีความลังเลบ้างไม่แน่นอนบ้างต้องการการตอกย้ำบางทีต้องการคำปรึกษานะจริงจังบางเรื่องเป็นพักๆแล้วก็จะเบื่อง่ายนะบางทีพอทำเป็นพักๆแล้วก็เลิกไปอะไรอย่างนี้นะครับนี่คือลักษณะนิสัย ดวงในเดือนตุลาคมนี้นะครับเรียกว่า ดาวประจำตัวก็คือดาวพระศุกร์ดาวพระศุกร์เนี่ยจะเดินในภพวินาศช่วงปลายปลายเดือนนะครับฉะนั้นในเดือนนี้เนี่ยผมอยากให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพที่จะจุกจิกกวนใจไว้ด้วยเพราะตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยอาจจะเรียกว่า happy ทีเดียวนะ happy เลยยาวๆนะพอประมาณปลายเดือนเนี่ยมันเริ่มอาจจะใช้สุขภาพเยอะนะบางทีไปออกกำลังกายมากแล้วก็เส้นเอ็นขาพลิกหรืออะไรเงี้ยนะเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ระมัดระวังกันเอาไว้นะครับ เรื่องของการเงินนะ ในเดือนนี้เนี่ยครับเจ้าเรือนการเงินอยู่ตรงนี้เจ้าเรือนการเงินเนี่ยพักองศามาพักองศาแปลว่าเดินถอยหลังนะครับเริ่มเดินถอยหลังมาตั้งแต่18กันยานะครับจนมาย้ายราศี9ตุลา เข้าสู่เรือนอลิฉะนั้น ชาวลัคนาสถิตตุลเนี่ยนะครับเรื่องการเงินในเดือนนี้เนี่ยผมอยากให้เตรียมการจัดสรรการใช้จ่ายเพราะว่ามันคงจะต้องมีการใช้จ่ายเยอะพอสมควรเลยหรือการจะไปเก็บเงินลูกค้าใหม่จะไปหาอะไรใหม่ๆเนี่ยผมมีเทคนิคแนะนำอย่างนี้ ช่องทางใหม่อย่าเพิ่งหา ให้ไปเน้นช่องทางเดิมโอเคไหมช่องทางเดิมๆสมมติจะเป็นการขายงานก็ขายงานก็แล้วแต่นะครับ ไม่ต้องไปขายลูกค้าใหม่ไม่ต้องหาลูกค้าใหม่เพราะมันต้องใช้พลังงานเยอะต้องพูดเยอะไปเน้นช่องทางเดิมช่องทางเก่าๆของเรานี่แหละลูกค้าเก่า ขายเพิ่มไป ยัดเพิ่มไปอะไรอย่างนี้นะเรียกว่าเน้นช่องทางเก่าและต้องจัดสรรเม็ดเงินให้ดีเพราะว่าพอเจ้าเรือนการเงินไปอยู่ในภพอริเนี่ย อริก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วมันมีอุปสรรคบ้างบางทีเงินที่รออยู่เงินที่คาดการมันไม่ได้ตามหวังหรือ ตกลงกันแล้วว่าราคานี้แต่พอจบกันจริงๆขอต่ออีกอะไรเงี้ยแต่เราก็ต้องการเงินเราก็ไปลดราคาอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะไม่ได้ตามหวังมันจะมีอุปสรรคนู่นนี่นั่นฉะนั้นเราก็เตรียมการจัดสรรเม็ดเงินของเราดีๆนะใครที่เป็นพนักงานประจำใช้ชีวิตมนุษย์เงินเดือนจะซื้ออะไรก็อย่าเพิ่งรีบซื้อเกลี่ยก่อนเฉลี่ยความสุขอะไรอย่างเงี้ยนะหรือสมมติเซ็ตเครื่องสำอางเคยซื้อหลายพันบาท เดือนตุลานี้ ก็ซื้อชิ้นเล็กไปก่อน <laughs> ซื้อซีซีที่ลดลงอะไรอย่างเงี้ยมาใช้ก่อนหมุนไปก่อนนะเพราะเตรียมรับกับการเป็นอริของเจ้าเรือนการเงินนะครับเราก็วางแผนล่วงหน้าฉะนั้นมาดูเรื่องโหราศาสตร์เนี่ยดูไว้เพื่อให้เราวางแผนการรับมือโอเคไหมครับ ในเรื่องของการงานนะครับการงานเนี่ยพอดาวพระราหูย้ายปั๊บเนี่ยนะครับโอ้โหโดดเด่นนะการงานโดดเด่นโดยเฉพาะใครที่ทำงานออนไลน์ ใครที่ทำงานต่างประเทศใครที่ดีลงานโปรเจกต์นะออนไลน์ต่างประเทศอะไรต่างๆเนี่ยนะครับโดดเด่นมากนะมันมีความเปลี่ยนแปลงมีอาจจะได้หน้าที่ใหม่ อาจจะได้ช่องทางใหม่ ตำแหน่งหน้าที่ใหม่อะไรอย่างนี้เลยนะครับฉะนั้น ให้วางแผนให้ดีผมให้เทคนิคอย่างนี้ เวลาที่ดาวพระราหูอยู่ตรงนี้นะครับแล้วดาวพระพฤหัสเดินในสัจฉะอย่างนี้นะครับผมให้เทคนิคก็คือ เวลาจะทำสินค้าอะไรก็แล้วแต่สมมติถ้าเป็นเจ้าของกิจการ ให้เลือกสินค้าที่อายุสั้น อายุสั้นไม่ใช่ว่าเสียเร็วนะ หมายถึงหมดเร็วใช้แล้วหมดเร็วๆเช่นสมมตินะ ถ้าท่านไปทำธุรกิจขายต้นไม้อย่างเงี้ย เป็นไง ซื้อไปต้นหนึ่งอยู่เป็น20 ปีอะไรเงี้ย30 ปีไม่มีมาซื้ออีกอย่างเงี้ย หรือไปขายหญ้าซื้อหญ้าปลูกบ้านแล้วไม่ซื้ออีกเลยอะไรเงี้ยนะไอ้นั่นคือธุรกิจที่มีอายุยาวๆในตำแหน่งพระราหูอยู่ตรงนี้ผมอยากให้ใช้สินค้ารูปแบบอะไรที่ มีการหมุนรอบเยอะๆเร็วๆเช่นสมมติทำเครื่องสำอาง ก็ให้มันหมดภายใน30 วันอะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยท่านไปลองใช้เทคนิคนี้ลองดูซิว่าท่านทำอะไรอยู่แล้วสิ่งที่ทำอยู่ลอง modify ให้ทำอย่างไรให้มันเกิดวงรอบของการใช้เร็วขึ้นนะครับอย่างนี้ ในเรื่องของความรักนะครับ เจ้าเรือนความรักนี่พระอังคารจะเป็นอริตั้งแต่9ตุลาฉะนั้นเดือนนี้คนมีคู่ทั้งหลาย ถ้อยทีถ้อยอาศัยอย่าใช้อารมณ์นะครับต้องเกื้อกูลกันค่อยๆพูดค่อยเจรจานะครับเพราะเวลาเป็นอริเนี่ยมันก็เหมือนกับความคิดเห็นไม่ตรงกันมีอุปสรรคขัดขวางปรับเปลี่ยนกันบ้างอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีอะไรที่คิดเห็นไม่ตรงกันพอคิดเห็นไม่ตรงกันมันก็อาจจะงองแงกันไปได้นะครับฉะนั้นก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันส่วนคนที่ ยังไม่มีคู่เลย ท่านมีโอกาสเจอนะมีโอกาสเจอมากมายทีเดียวนะได้แอบรักแอบคุยแอบคือในเดือนนี้แอบคุยกันไปก่อนยังไม่ต้องตัดสินใจเลือก นะ หรือไม่ต้องแอบคุยก็คุยนี่แหละแต่ อย่าเพิ่งตัดสินใจจริงจัง คุยเป็นเผื่อเลือกไปก่อนเพราะว่า เจ้าเรือน ความรักยังเป็นอริอยู่ฉะนั้น การเลือกณตอนนี้ย่อมไม่ดีแน่นอนนะถ้าก็รอไปก่อนคุยสนุกสนุกคุยเรียนรู้กันไปก่อนนะครับอย่างนี้ ในเรื่องของสุขภาพนะครับ เรื่องสุขภาพเนี่ยก็อย่างที่บอกไปในตอนต้นนะครับพระศุกร์ดาวประจำตัวจะเข้าสู่ภพวินาศนะครับมรณะก็มาวินาศด้วยคือมันจะเป็นอาการอย่างนี้ บางคนอาจจะ มีอะไรที่เป็นอยู่ มันหายแต่บางคนที่ยังไม่ได้เป็นเนี่ยมันจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆจุกจิกกวนใจนะครับฉะนั้นท่านก็ระมัดระวังเอาไว้นะระมัดระวังกันไปอย่างนี้ว่าเราเคยเป็นอะไรเราเคยยังไงก็กินยาให้มันตรงอย่าไปหักโหมมันมากอะไรอย่างนี้นะครับในเรื่องของสุขภาพ เสร็จแล้วในเรื่องของ เลขมงคล ผมเตรียมเอาไว้ให้นะครับเพื่อใช้เป็นความมงคลตลอดทั้งเดือนเลย ใครจะนำไปใช้ประโยชน์ด้านใดก็จัดได้ตามประสงค์ส่วนใครที่ชอบเรื่องโชคลาภผมก็จะแนะนำนะครับเวลาไปซื้อเสี่ยงโชคตัวเลขอย่างนี้นะครับแนะนำให้ดู3รายการของผมรายการก็คือจะมีวิเคราะห์ดวงดาวผมจะวิเคราะห์ดวงดาวเอาไว้ให้นะครับวันที่1และวันที่16ของทุกเดือนนะแล้วก็วิเคราะห์เป็นลัคนาให้เลยว่าแต่ละลัคนานี้มีเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่มีโอกาสถูกเท่าไหร่นะครับพอมีโอกาสถูกเท่าไหร่มีตัวเลขนำทางไว้ให้ด้วยแล้วเมื่อท่านไปดูตัวเลขนำทางเสร็จดูเสร็จปุ๊บให้ไปดูรายการที่2คือดวงดาวเขย่าโชคเลขจากฝันนะครับผมจะนำเลขสรุปจากรายการแรกเนี่ยนะครับมาจัดเป็นชุดชุดชุดเอาไว้ให้เลยพอจัดเป็นชุดเอาไว้ให้แล้วเนี่ยนะครับ ท่านสามารถเลือกตามได้แล้วก็มีวิธีซื้อให้ด้วยว่าแต่ละลัคนานี้ซื้อยังไงซื้อที่ไหนซื้อกับใครนะครับเสร็จแล้วไปดูรายการที่3โชคใหญ่เงินทับตัวประจำเดือนอันนี้ลงให้เรียบร้อยแล้วถ้ามีลัคนาท่านอยู่ในนี้แปลว่าท่านจัดเต็มได้เลยนะครับตัวเลขนะครับ1457ระวัง3ส่วนท่านใดที่อยากจะให้ดวงเนี่ยปังๆตลอดทั้งเดือนนะครับผมทำรายการน้องใหม่ก็คือปรับดวงเสริมชะตาประจำเดือนขึ้นมานะครับเพื่อให้ท่านมีวิธีทำบุญมีขั้นตอนการทำบุญที่ถูกต้องนะครับ ไปติดตามชมกันได้เลยครับ หนังสือธรรมะธรรมนิมิตนะครับเป็นประสบการณ์ภาคปฏิบัติของผมที่ถ่ายทอดออกมานะครับโดยที่ผมเองเนี่ยได้มีโอกาสไปปฏิบัติธรรมที่ถ้ำบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับแล้วได้เกิดนิมิตขึ้นมาในเรื่องของข้อธรรมต่างๆธรรมะปฏิบัตินะครับผมได้ถ่ายทอดทุกอย่างนะครับลงไปในหนังสือนี้นะครับโดยหนังสือนี้เนี่ยก็จะมีตั้งแต่บทสวดมนต์มีมนต์คาถามีธรรมะถามตอบนะครับรวมไปถึงวิธีการฝึกสมาธิฝึกสติฝึกเดินจงกรมนะครับตรงนี้ที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยผมแจกฟรีทั้งหมดนะครับฉะนั้นท่านใดที่สนใจในเรื่องของธรรมะปฏิบัติสนใจในเรื่องของมนต์คาถาและการสวดมนต์ต่างๆนะครับขอรับได้ที่ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net นะครับส่วนท่านใดนะครับที่อยากทำบุญร่วมจัดสร้างนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่เดียวกันเลยคือ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net นะครับ สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
พบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงปรับดวงเสริมชะตาประจำเดือนตุลาคม 2563 ครับ
ลัคนาสถิตตุลนะลัคนาสถิตตุลนะครับ ให้ถวายเครื่องหอมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้าน
อาจจะเป็นน้ำอบ
พรมน้ำอบประพรมน้ำอบดอกไม้อาโรมาถวายเครื่องหอมนะให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านของตนเอง
เปิดอโรมาอะไรอย่างนี้ได้ไหม
ครับ
นะครับเป็นอย่างนี้นะให้ทำตามแล้วจะดีชีวิตรุ่งเลย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ทาง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธ์อุดมและทาง Facebook เปิดดาวรู้ทันดวงครับ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมมาพูดคุยกันใน LINE Square นะคะ ของอาจารย์กฤษณะนะคะ ก็สามารถดูลิงก์นะคะ ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ